เออ
แม่นวลรู้ก็กลัวว่าคู่รักของของของท่านน่ะจะโดนจะโดนยิงหรือโดนแบบว่า เรียกว่าลักลอบลักลอบทำร้ายร่างกาย
อืม
โดนยิงไง
จริงๆพันท้ายนรสิงห์ถ้าเป็นคนซื่อเขา เขาเขา ทางพระเจ้าเขาเขาไม่ประหารเนี่ยนี่เขายอมว่ารู้ว่าผิดเขาถึงเขาเสียสละเองนะพันท้ายอ่ะ
เขาไม่นี่เขา เขาเสียสละเขากลัวว่าจะเป็น
เออ เยี่ยมอย่างไม่ดี
จะเป็นเยี่ยงอย่างไม่ดี
คือเขาคัดท้ายแล้วแบบ
ใช่
ไปชนไง
เพราะว่า
แต่พระเจ้าอยู่หัวบอกว่า
สมัยก่อน
เขาจะไม่ประหารหรอกอันนี้เขายอมรับผิดไง
คือเขา เขาไม่เอาแบบว่าเขาไม่ลงโทษ แต่ท่านไม่ท่านกลัวเสียสัตย์เสียคำพูด
อ่า อืม
ท่านก็เลยต้องเสียสละชีวิตท่าน
ผมก็เอ้ยตั้งใจอยากจะมาวันนี้ผมก็เลย มาจากระยองผมตั้งใจ
คือไม่ให้เสียคำพูด
อืม
ที่ท่านทำลงไปอ่ะ
เขาหน้าเขาหน้ามาตกแต่งใหม่เนาะ
ไม่ไม่เดี๋ยวงานจดกลางเดือนสามจะมี จะมีของพิพิธภัณฑ์น่ะสมัยเก่าๆอยู่ในนั้น
อ๋ออยู่ในนั้นใช่ไหม
ใช่
อ๋อเขาจะเปิดเฉพาะงาน
จะใช่จะเปิดให้คนเข้าไปดู
อ๋อ
อ่า <coughs> ไปสาม สามเที่ยวแล้ว
ผมขอพรท่านนิดหน่อย
อ่า ก็ลูกศิษย์ท่านน่ะคนที่แรกอยู่นู่นนะแล้วท่านน่ะ ผลุ แล้วเขามาบูรณะใหม่ ยังไงถุงไอ้ปูนยังอยู่สีทาอันยังอยู่ มี มีแบบ <coughs> มีเจ้าภาพเจ้าภาพเขามาเอาเอาท่านขึ้นมา
เหรอ
อ่า ช่วยช่องช่วงกลางเป็นเจ็ด
สรุปแล้วมีเจ้าวาดอยู่องค์เดียวในนี้
ได้ละสาม ฮะ
มีหลวงพ่ออยู่องค์เดียว
เรื่องกันว่าต้นไหนคือสมุนไพร
อันนี้ก็ต้นหูกวางไหมเหรอ
ใช่
อันนี้ต้น
เนี่ยเขาจะไม้นั่นได้เล็มได้
นี่ต้นโพ นี่ต้นสะเดา
มาทำอะไรได้หมดแหละตรงช่วงตรงนี้ แต่ด้านหลังไม่ได้เพราะเป็นไม้ใหญ่
ไปครับไปแล้ว
ก็ขอไว้
เอองั้นผมกลับก่อนนะ
อาจ้ะโชคดีค่ะ
นะจ๊ะกลับไปเลย
ครับ
นี่คือวัดนรสิงห์นะคะ ตำบลนรสิงห์อำเภอ ป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะ บริเวณทางออกของวัดนะคะ